นะครับ หนึ่งตัว
ติดเขาเรียกได้
ได้กี่ตัวแล้วเมื่อกี้เนี่ย สี่ห้าตัวแล้วไหม
ไม่
ปลาขาวอ่ะปลากระมังนะ โอ้กระโดด
โอ้ย
นู่นอีกตัวนึง ติดอยู่ ปลาอะไรวะน่ะ กระมัง
เฮ้ย
ฮะ
ขอให้เป็นปรากฏเลย ยังไม่ใช่ปรากฏมึงไง ต้องให้ก่อนกลับบ้าน อู้สอง
แพ็คคู่ไหม
เบรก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 
แพ็คคู่ โอเคแพ็คคู่ ติดคู่ครับ
สาม
ฮะ
สาม
สาม นึกว่าสอง ปลาอะไรวะ ทองพุ ทองพุไหม เออปลาทองพุ
สี่ สี่
ฮะ
สี่
สี่ สี่ตัว
สี่เลยแหละ
ตรงนั้นน่ะ
สองเดียวเลยละสี่ตัวนี่
โอ้แจ๋ว เอาละมาก แค่ค่าน้ำมันก็พอ <laughs> พอได้ค่าน้ำมัน
โอ้ปลาที่สดๆอยู่เลยนี่
นะครับใช้กล้องโทรศัพท์ไปก่อนนะไม่มีโกโปรกับเขา
ปลา น้อย
ฝาก
น้อย
คนที่ติดตามชมครับกดไลค์กดแชร์
น้อย
กดเป็นกำลังใจให้ช่างน้อยพาเลาะ Channel เพื่อทำคลิปต่อไปนะครับ จะลงให้ ผู้ชมได้ชมเรื่อยๆครับ
อายเขากดปลา อะไรวะ คือบ่เป็นนะ
เพิ่งเปิดช่องใหม่ครับขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ที่ช่างน้อยนะครับช่างน้อยที่กาครับ
โอ้โห
เลือดหมูมาแล้ว
<laughs> แพ็คสามอันนี้ แพ็คสามเลย <coughs> โอเค ครับ คนก็เริ่มมากันเยอะแล้ว กล้องไม่ค่อยโฟกัส มาหาปลากันครับ ที่เขื่อนลำตะคองนะครับตอนนี้
ปาดมันดิ้น
น้ำกำลังขึ้น เพราะน้ำแดงลงจากเขาใหญ่ครับ
น้อย น้อย มันดิ้นจนหลังขาดอ่ะ
โอเคครับ ขอให้ติดตามชมใน คลิปต่อไปนะครับผม